สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเก้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวไก่ไปลงแรงกันนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้นะครับทุกชิ้นได้มาฟรีแทบทั้งหมดเลยนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะแต่งตัวไก่ไปตามนี้เนาะไปลงแรงนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าโดนถมแน่นอนครับผมแต่งตัวแบบนี้ไปนะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นสีทะลวงหุ้มครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของทรงผมฮิปคิดนะครับอันนี้นะครับเพิ่งมาล่าสุดเลยนะครับผมไม่ใช่ของสายฟรีเนาะและก็ครับจะเป็นลายเพนหน้า Underworld นะครับผมและก็จะเป็นเสื้อแรงโกไม่ใช่แรงโกดิแรงฮีโรอีกนะครับทุกคนซีซั่นแปดของสี่สี่เนาะและก็ครับจะเป็นกางเกงบูบีทและก็จะเป็นรองเท้าบูบาเตอร์นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนแต่ก็คงไม่ได้กดบ่อยครับผมจะกดเฉพาะตอนที่คิวได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าไก่ตัวนี้เกรียนแน่นอนนะครับผมนี่จัดไปตึงๆบอกเลยคนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายครับผมและก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของชุดหยินหยางนะครับตรงนี้เลยเนาะนี้นะครับบอกเลยอย่างตึงกล้ามทองนะครับผมตรงนี้ครับพี่มีแล้วนะครับทุกคนอาจจะแบบไม่ได้สุ่มให้ดูเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่สี่นะครับทุกคนนี่จัดไปสุ่มไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆได้ลูกแก้วเฉยอย่างตึงครับทุกคนโอ้โหก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับและก็ครับจะมีเป็น pre-order ด้วยครับผมตรงนี้เลย หนึ่งพัน เพชรครับผมหลังจาก pre-order ครับจะได้เป็นกล่องดวงใจอันนี้นะครับนี่แจ่มๆนะครับทุกคนโอ้โหก็อย่าลืมมา pre-order กันด้วยนะครับผม pre-order ได้ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับและก็ครับจะมีเป็นในส่วนของเติมเพชรรับในส่วนของแฟตด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงนี่นะครับผมเติมปั๊บรับน้องเต่าแฟตนี่โอ้โหเป็นเต่าแต่ชื่อแฟตเฉยเติมหนึ่งเพชรรับแฟตเลยนะครับผมนี่นะครับลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะครับทุกคนสำหรับ skill ของน้องเนาะและก็จะมีเป็น skin ด้วยนะครับทุกคนเติมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมบอกเลยว่าอย่างตึงครับทุกคนนี้นะครับผมโคตรหล่อโคตรเท่นะครับและก็ครับจะมีเป็นในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของกล่องตรงนี้เนาะนั่นเนี่ยหล่อเท่เกินโอ้โหและก็ครับสำหรับกิจกรรมน้องแฟดครับผมจะอยู่จนถึงวันที่หนึ่งมีนานะครับทุกคนและก็สำหรับกิจกรรมกล่องตรงนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับผมนี่สุ่มให้ดูไปห้ากล่องพอนี่จัดไปอุ้ยเกลือเฉยอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็โทเค็นครับผมสามารถนำมาแลกของในนี้ได้นะครับทุกคนเห็นไหมแต่ว่าพี่มีทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนแต่แบบไม่ได้เปิดนะครับผมโอเคครับทุกคนก็กิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอโดดเป็นพีคดีกว่านะครับทุกคนจัดไปครับผมลงแรงสองสี่นะครับต้องโดดพีคเนาะถ้าเราโดดที่อื่นนะครับมีหวังบอกเลยไอหวังตายแน่นะครับทุกคนจริงๆเละเทะแน่นอนนะครับเพราะว่าสองสี่เล่นยากมากนะครับทุกคนแรงแกเนี่ยเห็นไหมโอ้โห เข้ามากันเป็นตี้อะผมมาแค่สองอะทุกคน คิดเอาละกัน เฮ้ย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  เอาหมดตีเฉยสามตัวอะไรกันครับเนี่ย ง่ายเกินไปหรือเปล่า ง่ายเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหมทุกคนง่ายไปปะ สามตัวเบิร์ตตี้เฉย ไอ้ท็อปงง งงจริงนะครับเนี่ยบอกเลย มันง่ายเกินอ่ะ ผมมีค้าเก้าแปดของแต่งอยู่นะครับ ถือว่าดีอยู่เนาะ ไม่ค่อยอยากเล่นสกานะครับทุกคนมันเสียงดังอ่ะ ต้องหาปืนอื่นนะครับ นี่ไง เอ็ม แปด ลูกรักของพ่อ ไปทุกคนไล่ล่าดีกว่าครับ เข้าสู่เกมไล่ล่าแล้วนะครับทุกคนด้านล่างมีตัวอยู่ มันอยู่ด้านบนนะดิ มันอยู่บนบ้านอ่ะ แล้วมันยิงใครอ่ะ มันยิงน้องผมนี่แหละทุกคน อือหือยิงกันยับยิงกันยับ อะไรกันครับเนี่ย บึ้ม ยังไงตีนี้ยังไง ผมไม่มีปืนชาร์จ เก็บลูกซองก่อนตอนนี้ขอเก็บลูกซองก่อน ตายไปดิ ขออัดตัวหน่อยละกันนะครับทุกคนยิงหัวไม่ไหวจริงๆครับ ซองชาร์จนี่มันโกงนะ ผมลบแปดสิบไปประมาณสองรอบกับลูกซองชาร์จเนี่ย จริงครับทุกคนไม่ได้โม้และก็ไม่ได้มั่วนิ่มด้วย ลบจริงๆ ไปทุกคนไล่ล่าต่อครับผม เอวิโกเอวิโก ด้านล่างผมคิดว่าน่าจะมีตี้นะครับ โพชินกนะครับคนเยอะผมบอกเลย เป้าวะ ขอเป้าวะไว้ก่อนนะครับทุกคนพอดีว่ามันเงียบซะเหลือเกินโอ้โห เงียบกันไปไหมอ่ะ อุตส่าห์โมไว้ว่ามีตัวนั่นไงทุกคนมีตัวจริงด้วย ยังไงน้องสาว มาหาพี่เร็วมามะ มามะมามะ มาหา daddy เร็ว ปล่อยโยกไป แล้วก็น้องสาวตรงนี้อยู่ไหนอุ๊ย แล้วน้องสาวไปไหนอะ ผมไม่เห็นน้องสาวเมื่อกี้ เฮ้ยน้องสาวหายทุกคน เฮ้ยน้องสาวหายจริงด้วย เฮ้ยหายไปไหน เฮ้ยทุกคนน้องสาวคนนั้นเขาหายไปแล้วอ่ะ ผมไม่มีโดรนจะเปิดหาเขานะ แล้วคือเขาหายไปเลยอ่ะ ผมหาตัวเขาไม่เจอแทนที่แบบจะวิ่งมาชุบเพื่อนตรงเนี้ยปล่อยเข้าไปทุกคนปล่อยเข้าไป เราไปหาคิวที่อื่นก่อนนะครับผม เฮ้ยมีคนดูอยู่แอคหน่อยละกันนี่แล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆแล้วก็นี่ หล่อๆเท่ๆอือหือชายชาตรีไปทุกคนขับรถดีกว่าครับ ไล่ล่าไล่ล่า ผมไม่มีกระสุนปืนอันเนี้ยตอนนี้ มีให้แลกปะ น่าจะมีให้แลกอยู่นะครับ ขอแลกก่อนขอแลกก่อน ตอนนี้คือผมสงสัยว่าน้องสาวคนนั้นเขาหายไปไหน เฮ้ยมีคนขับรถมา ทุกคน เฮ้ย เวอร์ ขับรถมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วคือผมไม่ได้ยินเสียงรถอ่ะ เกือบโดนชนตาย เกือบโดนชนตายครับทุกคนผมบอกก่อน จริงอันนี้จริงจังเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือจริงจังมาก เกือบไปแล้ว ไอ้ท็อปเอ้ย ผมกรี๊ดแตกเลยนะช็อตเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าโดนชนเนี่ย ไปทุกคน ไปหาคิวต่อครับ เอ้าอะไรเนี่ย ไปเอวิโกเอวิโกครับ อุ้ยเอ้ยทางผิดทางผิดอ่าทางนี้ก็ได้ มันบั๊กเสียงรถครับทุกคนผมไม่ได้ยินเสียงโคตรบ้า ผมบอกเลยบ้าจริงเสียงรถเนี่ยอันตรายกว่าเสียงปืนอีกนะ เสียงปืนมันยังได้ยินไงเก็บเสียงก็ยังได้ยินอ่ะ แต่เสียงรถบั๊กเนี่ยอันตรายสุดแล้ว นี่เหินแบบลุงภู แบบลุงท็อปดีกว่านะครับทุกคนอุ๊ย red zone อะไรมันแดงๆก็ไม่รู้นะครับทุกคนแม่ ก็แค่ของประดับเกมผมไม่ได้หนีนะผมแค่จะอ้อมมาหาคนทางนี้ครับ ผมไม่จำเป็นต้องหนีอยู่แล้ว ระดับไอ้ท็อปนี่ ทางนี้แบบมีคนหรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีนะครับทุกคนฝั่งเนี้ย ไปหาฝั่งนู้นดีกว่านะครับทุกคนแหม่ ฝั่งนี้น่าจะมีคนอยู่นะ อันนั้นแน่ไม่มีนี่หว่าต้องอ้อมฝั่งนี้นะครับทุกคน แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้นะครับผม ไม่มีคนเลย เงียบมาก น้องๆไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมพี่อ้อมมาฝั่งนี้พี่ไม่ได้กลัว red zone นะครับผมไม่ได้กลัวเลยจริงๆนะครับ ทำไมต้องกลัว red zone เฮ้ยตรงนู้นมีคนชุบทุกคนไป เอวิโก ชุบอย่างนั้นหรือต้องโดนไอ้ท็อป พี่ท็อปมาแล้วจ้ะสุดสวย อยู่ไหนครับฝั่งนี้มีคนหรือเปล่า ชนชนอ้อหอปลิวปลิวบอกเลยปลิวจังหวะนี้ปลิว เฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ ด้านล่างเหรอ อัดตัวก่อนละกัน ผมไม่มีกระสุนนะเนี่ยทุกคน ผมต้องไปเอากระสุนอันนี้ก่อน ไม่งั้นผมจะเซิร์งฝั่งโน้นไม่ได้แล้วคือด้านบนมีรถด้วยโอ้โหรถสปอร์ตไม่ได้ยินเสียงหมดเลยอ่ะ เกินไปไหม อัดตัวยับนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมบอกเลยอัดตัวยับจริงๆ ไปทุกคน ไล่ล่าต่อ ด้านล่างมีรถอยู่น้องชายถ้าเราวิ่งเราไม่ทัน ตรงนี้มีรถสปอร์ต เฮ้ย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  เชี่ย เฮ้ยน้องหลังหลังไอ้สองหลังเออ มาหาพี่มาหาพี่ ผมตายโอ้โห ชุบพี่น้องชุบพี่ชุบพี่ บอกเลยน้องชายผมนี่มันของจริงครับทุกคนยังไงมันต้องชุบผมอยู่แล้ว No one of God บอกเลยแล้วคือผมจะออกมาไล่ตัวนี้นอกวงจริงผมเอาจริง มันยิงน้องผมใครทำน้องผมผมจะล่ามันยันขอบแมปอ่ะผมบอกเลยไอ้ท็อปมันสุดตัวตึงนี่มาแล้วพระเอกขี่ม้าขาว นี่ของจริงไม่กลัววงคนจริงเขาไม่กลัววงกูไปแล้วเฮ้ยไม่กลัวไอ้ท็อปจะไม่กลัววงเด็ดขาด นี่ไป let's go แล้ววงไม่โคตรแรงครับทุกคน วงแรงจริง น้องชายมีปืนยิงยาไหมน้องทิ้งยา ทิ้งยาก่อน พันยาพันยาเฮ้ยพันยา ยังไงจังหวะนี้ยังไงนี่ของจริงผมบอกเลยสเต็ปนอกวง ไม่มียาไม่มียาไม่มียา พันก่อนเฮ้ยพันไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนผมจะตายวงหรือเปล่า จังหวะนี้ลุ้น ไปน้องชาย รถแม่งโคตรช้า ช้าสุดๆไปเลย ผมบอกแล้วผมไม่กลัววงผมไม่ทิ้งน้องผมหรอก ผมไม่ทิ้ง โอ้โหแม่ใครว่าผมทิ้งน้องนี่เหยียดผมนะนี่เหยียดหยามผมนะ ศักดิ์ศรีไอ้ท็อปเลยนะนี่ ศักดิ์ศรีคนใจเกเรนะครับทุกคนแม่เสียไม่ได้ ด้านหน้ามีรถครับผมบวกเป้าเอาเป้าไอ้น้องเลิฟเอาไหมเอามันเป้า นี่เหินลุงท็อป อี พี สองอื้อหือ เหินไม่ได้ครับทุกคนนี่เหินไป ลงนี่แหละน้อง แล้วคือมันเดือดจริงนะครับทุกคน ผมขออภัยด้วยนะครับผมที่เกมนี้ผมดาวนะครับ แล้วคือมันเป็นเกมที่แบบผมไม่มียาไม่มีกระสุนอ่ะ ไม่มีอะไรให้แลกเลยอ่ะยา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 น้องขอยาหน่อย ขอยาไงบักรอบยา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 ขอยาน้องชายพี่เออ มันต้องอย่างนี้ เห็นไหมทุกคนน้องผมมันของจริง คอย support ผมตลอดผมบอกเลย อย่าหวังให้ผมทิ้งน้อง อย่าหวังผมบอกเลยไม่มีทาง ชายชาตรีจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผมบอกเลย แต่เมื่อกี้ผมแอบลังเลอยู่นะ <laughs> ลังเลจริงนี่ชายชาตรีต้อง act ครับทุกคนนี่ของจริงโอ้โห No one of God ทุกคนคอยดู ผมจะแอคตรงนี้ครับ วิ ใครทำน้องผม บึ้ม ตายซะ ขออัดตัวหน่อยละกันนะครับทุกคน คือเกมนี้ผมอัดตัวยับ ผมอัดตัวยับจริง เก็บยาตัวนี้ก่อน ไปทุกคนเอวิโก เฮ้ย เวอร์แรงมาก เฮ้ยผมตายเรียบร้อยยังไงเหลือน้องผมคนเดียวอีกแล้ว อี พี นี้ น้องผมมันไหวน้องผมมันตึง พี เอส สักอย่างนะครับทุกคนอีกตัวเดียว อยู่ไหนตัวเดียวยังไง พี เอส ต้นค่าทุยต้นกล้าไม่ใช่ต้นค่าอยู่ไหน คนดูยี่สิบสองคนนู่นขับรถอยู่ เฮ้ยมันไปไปชุบเพื่อนทุกคนเฮ้ยน้องๆปล่อยมันชุบปล่อยมันชุบปล่อยมันชุบ เองก็ไปชุบพี่ แอบไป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  ของจริง ของจริงจัดผมบอกเลยนี่สเต็ปแอบชุบครับทุกคนเห็นไหม no one no god ผมบอกเลย อือหือแล้วคือผมไม่มีปืนนะดิ ปัญหาคือผมไม่มีปืน นี่ไอ้ท็อปมาแล้วพระเอกขี่ม้าขาว ผมมันอมตะจริงๆวะทุกคนเห็นไหม อือหือเสียไม่ได้ไอ้ท็อปมันเสียไม่ได้ ถ้าสมมติว่าผมล่อนไปลงตรงรถมันเนี่ย มันจะเป็นไรปะ มันอยู่ด้านล่างอะทุกคน น่ะ ผมจะเอาปืนพกไปยิงมัน อ้าวตายปืนพกกูเฉยอะไรกันครับเนี่ยนี่ของจริงนี่แอคหน่อยรักกันนี่แอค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 ให้สุดเร็วอยู่ที่โดนด่าพ่อครับผมโอ้โห ของจริงตัวตึงจริงว่ะทุกคนแม่ง คิดเอาปืนพกยังก๊อตอะครับน้องๆ เฮ้ยสุดจริง สุดจริงๆบอกเลยดิอือหือบวกห้าสิบสองครับทุกคนอย่างตึงครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับทุกคนปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับรวมทั้งของผมและก็ของน้องนะครับทุกคนสิบแปด kill เนาะและก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับได้สิบเจ็ด kill นี่หว่าทุกคนโอ้โหหลอนครับผมและก็สำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว